อ่ะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ ID เบฟทองครบเซตนะครับ ID ที่แล้วผมดันเต็มที่เลยนะ ออกอย่างไวเลยครับ พวกโทรมาตี 5จะมาเอาอย่างเดียวเลย จังหวะผมกำลังทำคอมด้วยเลยขายไม่ถนัดเลย กว่าจะขายได้ 9โมง 10 โมงไง อันนี้ทวิตว่าง1ครับ เดี๋ยวไปดันเต็มที่เหมือนเดิมครับ 8,900 บาท ได้เบฟทองครบเซตนะครับ ยันกระทะครบอะครับ ล่มมีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 8,900 บาทเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เราไปดูที่ตัวก่อนครับ มีตัวซาร่าครับ วิกเตอร์ ทรงผมตามนี้ไม่ค่อยมีอะไร มาดูที่ชุดนะครับ ใครถูกใจชุดไหน เช่นเคยครับ เรื่องชุดพูดยากครับ ใครรู้เซตไหนเป็นเซตไหนก็เหมือนเดิมครับ ดูเอาเอง อันนี้อะไรวะ ชื่ออะไรวะ ลืมชื่อ แดริวเหรอ มีนะ นี่มีชุดอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ชุดโครงกระดูกอะไรนี่มี ไปดูที่หัวกัน หัวนะครับ อันนี้มีเวลา 8,900 บาท ทวิตว่าง1นะครับ เบฟครบชุด เดี๋ยวไปดูที่ ไปไวนิดนึง เกง อ๋อ ตกใจนึกว่าเกงมวย ไม่ใช่ ไป ตาไม่ค่อยดีครับ แว่นก็แตกด้วย ขับมอไซค์ไปบ้านพ่อนิดเดียวแหละ ทำแว่นหล่นแตก โอ้ ตัดแว่นใหม่อีก รอแว่นอีก ชีวิต เราไปดูที่รอบนอกก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ปืนนะ ว่า 8,900 มันคุ้มกับที่เราจะต้องเสียเงินซื้อตัวนี้ไหม ล่มมี โอ้โห ไอ้นี่ล่มเยอะจัง กระทะ ตามนี้ครับกระทะเบบมีนะครบเซตเบบอะไอเบบครบเซตเนี่ย เอาง่ายใครเคยสุ่มก็น่าจะรู้อะครับตอนมันเข้ามา มันสุ่มกันระเนระนาดเลยครับเติมกันเยอะมากเลยนะเบบเนี้ย หมดเป็นหมื่นนะครับหมดเป็นหมื่นยังได้ไม่ครบเซตเลยนะครับไอเบบตัวเนี้ยแต่นี่ไอดีมือสองครับถ้าคุณหาเบบอยู่ ไม่ถึง 8,900 คุณได้เบบแน่นอน ได้เบบไม่ว่าได้ปืนอีกไปดูปืนกัน ปืน 8,900 บาทนะได้น้ำแข็งเลเวล 3 เดอะฟูลเวล 1 โจ๊กเกอร์ไอไม่ใช่ อะไรวะ กิ้งก่าเวล 1ไอเวล 2เวลาฟังผมพูดอะ ก็ฟังไปดูภาพเอา บางทีก็พูดผิดพูดถูกนะ อันนี้เวล 1ไปดูปืนสไนป์ อ่ะเนี่ยมีเวล 2อ่ะมีกี่กระบอกละ5บอกละปืนอัพอ่ะ ปืนอื่นพอมี ลูกซอง อ่ะเนี่ย6บอกกับลูกซองเวล 1 8,900 ใส่กิ๊ก ราคา ไม่ถึงหมื่น ดู อะไรครับ ข้ามอะไรไปไหมเนี่ยระยะประชิดดูไปแล้วใช่ไหม อ่ะไปดูอันนี้นิดเล็กนิดหน่อย อ่ะของประมาณนี้นะครับ ใครดูจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมเติม UC ให้ไปเปลี่ยนชื่อครับ120 บาท221 UC ไงแน่นอนป่ะ ถ้าดูถึงคลิปใต้คลิปนะ 8,900 แล้วเดี๋ยวผมเติม บัตรเปลี่ยนชื่อให้คุณด้วย สมน้ำหน้าคุณไป1ใบเอ้ย
สมนาคุณ
สมน้ำหน้าคุณก็คือ221 UC อ่ะมันใช้แค่180เองบัตรเปลี่ยนชื่ออ่ะ
สมนา
สมน้ำหน้าคุณถูกแล้ว พี่จะพูดสมน้ำหน้าคุณไม่ใช่สมน้ำหน้าคุณ <laughs> แฟนพี่มาแฮะเลยอ่ะโอเคตามนี้ 8,900 ใครหาเบบครบเซตไปดูรถดิ มาเห็นฉากหลังมีรถ ว่ามันครบจริงเปล่าวะ เอ้ยมันครบจริงเห็นปะ ต้องจัด ไอใดนี้ต้องจัดเช่นเคย ดันเต็มที่ขี้เต็มเกงสวัสดีครับ